สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห นี่มาทันพอดีเลยครับ
อ่าโหต้องปล่อยไดไอซ์ช่วยเลย
อิงฟ้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่บนรถแล้ว เตรียมที่จะเคลื่อนขบวนแล้วนะครับ
แป๊บหนึ่ง
เพื่อจะไป ตรง King Power นะครับ อันนี้เป็นการ ขบวนรถของซอยรางน้ำนะฮะ เดิน พาเหรด ขบวนแห่ไปที่ King Power มีจัดงานที่นั่น
ไปแล้ว
เสียง เอฟ ซี กรี๊ดหนักมากเลยท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ข้างถนนนะ โอ้โห คนมากองเต็มเลยครับ
ร้อนตากแดดตอนเนี้ย
ข้างถนนนะ ตัวในพื้นถนนมีคนลงมานิดหน่อยเจ้าหน้าที่แล้วก็มีสื่อประมาณ
เครื่องจะน็อกเลย
สามสี่ ช่อง คือมันร้อนมากครับ ตรงอ่าพื้นถนนนะ ตอนนี้เริ่มเคลื่อนขบวนช้าท่านผู้ชมเพราะ
โอ้ยแฟนคลับเยอะมากอ่ะ
คนเยอะ เต็มถนนนะ มาแน่นไปแล้วครับ ถ่ายรูปกันเพียบ อีกนิดหนึ่งก็ถึงอ่า King Power แล้วครับ
หลบแดดแป๊บนึง ถ้าไม่หลบแดดเครื่องน็อก
อันนี้มาตรงทางจะถึงทางเข้า King Power แล้วนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามเคลียร์
โอ้โหอิงฟ้าเต้นแล้วอิงฟ้าจะลงจากรถแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้อิงฟ้าจะลงจากรถแล้ว
อ่านี่อยู่ตรงทางเข้าด้านหน้า ด้านหน้านะครับของ King Power นะครับ อิงฟ้าก็เตรียมลงจาก รถนะครับ มีบันไดไปเทียบลงนะตรงสูงนะครับ ตอนนี้คนแบบ ดูเต็มเลยครับ ถ่ายรูปหยิบมือถือออกมาถ่ายรูปกันเพียบเลย
ไปแล้วอิงฟ้า
นะครับนี่อิงฟ้าก็ลงรถไปแล้วนะครับ เข้าไปในซุ้มแล้วเนี่ยจะมีด้านหน้ามีซุ้ม เลี้ยวขวานะฮะเลี้ยวขวา มีรถตู้จอดรอ ก็เป็นรถทีมงานมารอรับนะครับ ก็ น่าจะพาไปพักนะครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตช่วง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น อันนี้อิงฟ้าขึ้นรถไปแล้วนะครับ กล้องจะสั่นหน่อยนะครับ สายหน่อย เพราะว่าตัวนี้ไม่มีการสั่นนะ ตัวกันสั่นเอาไปไลฟ์อยู่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมท่านอาปิดประตูไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Star Variety Channel นะครับ แล้วก็ช่องสำรองด้วยนะครับ พี เอช จี New เอช ดี เสียงหมูพี่ข่าวนะครับ เดี๋ยวเราไปตาม ข้างในกันต่อ คนเยอะมากเลย โอ้ คนแบบ มหาศาลนะ คือรอข้างถนนนะเยอะ แล้วก็ตอนนี้คนก็ไปหลบอยู่ข้างใน เนื่องจากว่ามันแดดมันร้อน บางคนก็รอดูทางเข้าอย่างเดียว ยกเว้นคนสู้แดดอ่ะเฮียหมูเนี่ย ไปตากแดดก่อนลุยตั้งแต่แรกเลย คนเยอะจริง เดี๋ยวจะไปตรงเวทีเอ่ออาจจะเขาเรียก อ่ะ เวทีกลางอ่ะเวทีกลางนะครับ มีกิจกรรมอยู่นะฮะ เป็นที่ที่จะแสดงคอนเสิร์ตตอน สิบหกนาฬิกานี่แหละ แต่ดูดูก่อนมีอะไรบ้าง ตอนนี้ไปไม่ถูกต้องเดินตามกาดนะครับ ถึงจะไปถูกว่าไปตรงไหนนะครับ